สวัสดีครับ มะเสง เมื่อกี้คนมาลงไม่ได้เสียบไมค์ เสียงมันก็เลยออก <laughs> เสียงในฟิล์ม เอามาฟังกันคนเกิดปีมะเสง ในเดือนสิงหาคมนี้ คนเกิดปีมะเสงให้ระมัดระวัง เรื่องการเงิน แล้วก็ที่น่าแปลกใจมากๆเลย ไอ้สามปีเกิดเนี่ยเถาะมะโรงมะเสงนี่ทั้งสามดวงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการโยกย้าย หรือต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ การที่ท่านจะโคจรไปที่แห่งหนึ่งแห่งใด ท่านต้องระมัดระวัง นะหรือไม่ก็ระวังเรื่องยานพาหนะ นะครับ นะอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ หากแม้นว่าไม่มีอุบัติเหตุเรื่องยานพาหนะให้ท่านระมัดระวังเรื่องผู้คนที่จะเดินทางมาหาท่าน เขาจะเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจกุ้มใจ หรือว่าท่าน อาจจะเดินทางไปทวงหนี้ทวงสินใครเดือนนี้อย่าไปครับมันการเดินทางมันไม่ดี อาจจะมีการตบการตีทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น คนเกิดปีมะเสงระวัง ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอ้าวคนเกิดปีมะเสงก่อนที่เรื่องมันจะเกิดขึ้นมา อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าไว้ใจเสมียนบัญชีเลขาคนสนิท มิตรใหม่ผัวใหม่เมียใหม่กิ๊กใหม่ <laughs> อย่าไว้ใจนะ ลุงขอบอกไว้นะ เพราะดวงมันจะมีเกิดขึ้น นะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมถือศีลบริสุทธิ์ไว้ ดวงชะตามีดวงของที่ จะได้พบ ที่จะได้เดินทางหรือได้พบเลยนะ ผัวเก่าเมียเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่ามีสิทธิ์เหมือนกัน มีโอกาสที่จะเดินทาง รอนแรมสัญจรไปที่แดนไกล ดวงคนเกิดปีมะเสงนะ แต่บางคนไม่ได้ไป บางคนก็ไม่ได้ไปนะ แต่ชะตาชีวิตมันน่าจะได้ไป <laughs> ไปดีไหมลุงไม่ดีอะ แต่ ก็พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอาถ้าเกิดมีใครที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือหนีหนีเจ้าหนี้ โอ้ไม่ไหวแล้วลุงหนีดีกว่า หนีก็หนีครับนะ มาดู มะเสงอีกคนหนึ่งงานดีมากเลย มะเสงนะครับงานดีเงินดีโอ้ยโชคลาภได้ดิบได้ดี ลุงขอเตือนเลยนะ ไอ้อะไรตั้งแต่เถาะมาลงมะเสงนี่ เหมือนกับว่าดวงเทวดาช่วยเหลือ มะเสงครับดวงท่านจะสมบูรณ์พูนสุขความหวังท่านจะสมปรารถนาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ผลกำไร เพราะฉะนั้น ทำให้ดี ทำให้ดีขอเทพเทวดาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระฤาษี ครูบาอาจารย์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ นะ มะเสง ขอได้เลย แล้วเดือนนี้สิงหาคมมะเสงเสน่ห์ขึ้นสุด แต่เสน่ห์ที่ขึ้นมาก็อย่าไปทำให้มัน หม่นหมองอ่ะอย่าไปทำผิดศีลผิดธรรม อะไรที่มัน ข้อห้ามต่างๆในเรื่องศีลห้าศีลแปด หรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยกว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเป็นคนธรรมดา หรือจะเป็นสมณะชีพราหมณ์ก็แล้วแต่ก็อย่าไปทำผิดศีล มิฉะนั้นเดี๋ยวเจอดี <laughs> จีวรปลิว ข้อควรระวังนะครับมะเสงนะข้อควรระวังให้ตระหนักให้มากเดือนนี้อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปลงทุนกับคนอื่น นะ อย่าไปลงทุนกับใครเขานะ อย่าไปคิดมีเด็กอย่าไปคิดกินรกเด็กอย่าคิดกินหญ้าอ่อน นะครับเดี๋ยวจะนอนซมเอาเดี๋ยวจะป่วยเป็นไข้มาลาเรียเอา <laughs> อย่าหาเรื่องมะเสง มาดูมะเสงอีกคนนึง ไอ้คนนี้ไอ้งูตัวนี้ชอบละลานชาวบ้านชอบหลอกชอบลวงชอบโกหกเขา คุณระวังไว้ให้ดี ถ้าคุณเป็นงูเล็กที่ชอบหลอกชอบโกหกบิดผิวบิดผิดนัดเขาหลอกเงินเขา ลวงเขาโกงกิโลโกงตาช่างโกงสารพัดโกงนะเดือนนี้คุณเจ็บตัวแน่ ระวังนะครับคนเกิดปีมะเสงอย่าลิ คิดกบฏคดโกงชาวบ้านเขา คำพูดของลุงคำทำนายของลุงบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ก็พูดด้วยใจจริงจากหมอดูชาวบ้านอย่างลุงชาติ เตือนเป็นข้อควรระวังคนเกิดปีมะเสงเดือนนี้ระวังเลือดจะตกยางจะออก ดีไม่ดีก็หยอดข้าวต้ม หนักหน่อยก็สายยางร้อยจมูก เจาะคออะไรแบบนั้นหนักไงคือไปเขาจัดการ มันจะมีเรื่องให้ระวัง เรื่องจากการอะไรคือโกงเขาไง ใช่ไหม เขาซื้อทุเรียนเอาช่างกินทุเรียนโลเท่าไหร่โลละร้อยยี่สิบยกขึ้นมาแหมมือกดหนามเป็นหน่อยหรือเอาเชือกดึงลังกิโลลูกค้าไม่เห็น โอ้โหโลนี้เอ๊ะทำไมไอ้ลูกนี้ล่อไปสามโลครึ่ง ความจริงมันน่าอยู่อยู่แค่สามโลแหมล่อไปอีกครึ่งกิโล หลายๆคนก็ไหนก็ได้นะโลละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเนี่ยโกงโกงคนละครึ่งโลครึ่งโลระวังนะครับ นะ นี่สมมุตินะไม่ได้ว่าพ่อค้าทุเรียนนะ <laughs> เดี๋ยวสมมุตินะสมมุตินะหรือขายปลาขายผักไม่รู้คุณจะขายอะไรถ้าขึ้นตาชั่งกิโลแล้วอย่าไปโกงเขา เขาจับได้นะโอ้โหถ้าโกงทุเรียนนี่นะโอ้โหเอาทุเรียนตบหน้าเลยนะ <laughs> ระวังนะครับ ระวังให้ดี ยกตัวอย่างไม่ได้ว่าใคร นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เริ่มจะซื้อหากินกันได้แล้วโลละหนึ่งร้อยบาท ทุเรียนนะเริ่มแล้วครับโลตอนนี้ลงมาเหลือแปดสิบก็มีกินได้ครับลูกเล็กๆลูกเล็กๆลูกหนึ่งก็ประมาณสองโลกว่าๆเกือบสามโล นะก็เอาได้แต่อย่าไปโกงเขานะขายผลหมากรากไม้ขายผักขายปลาไม่รู้จะขายอะไรก็แล้วแต่คนเกิดปีมะเส็ง จำไว้นะครับอย่าหลอกอย่าลวงอย่าโกงเขาไม่เช่นนั้นจะโดน อีกมุมกลับหนึ่งก็คือดวงของท่านระวังจะถูกโกง ถ้าท่านไม่โกงเขาท่านก็ระวังด้วยดวงจะถูกโกงถูกเบี้ยวถูกหักหลังเรื่องการเงิน แล้วก็มะเส็งอีกคนหนึ่งที่ปล่อยเงินกู้เก็บดอกอะไรทั้งหลายแหละระวังเดือนนี้ไม่ต้องไปทวงลูกค้า ใครไม่ส่งช่างมันใครไม่จ่ายก็ช่างมัน นะครับไม่โกงครับแต่ไม่มีให้ ใครที่ทำธุรกิจยิ่งใหญ่ก็ระวังไว้ครับดวงเดือนนี้ระวังเรื่องการเงินแต่การงานมะเส็งดีครับการงานดีผลประโยชน์ผลกำไรดีผู้หลักผู้ใหญ่รอบข้างทุกสิ่งทุกอย่างคือทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยเมื่อคุณดีขึ้นดวงดีขึ้นเงินมากขึ้นหรือมี ธุรกิจดีขึ้นคุณเตรียมตัวได้เลยมีคนที่คอยฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณ คนที่มีลูกน้องบริวารดวงของท่านอาจจะได้ดิบได้ดีมี มีลูกน้องดีลูกน้องหาเงินให้ดีโชคดีมาก เพราะฉะนั้น จะเสียก็เสียเพราะตัวคุณเอง นะครับเสียเรื่องเงินด้วยนะเสียเรื่องเงินแล้วก็มะเส็งระวังไว้ดวงอุบัติเหตุมีเกิดขึ้นกับคุณ นะครับจำไว้ด้วยนะลุงบอกแล้วนะงานดีโชคลาภดีรอบข้างธุรกิจมาดีหมดเลยแต่เสียเรื่องเงินแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการทะเลาะวิวาท นะครับเรื่องการทวงหนี้ทวงสินจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆนะสุดท้ายนี้อีกเรื่องหนึ่งหากแม้นว่าเรื่องเลวร้ายไม่เกิดกับคุณคุณไม่ได้ไปโกงไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครคุณก็ระวังไว้จะถูกเขามาหาเรื่องเอา ระวังนะครับอย่าไปโกงเขาแล้วก็ระวังว่าอย่าให้เขาโกงเราโชคดีครับมะเส็งครับพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ